เรื่องของการที่ท่านต้องช่วยดูแลเรื่องภัยแล้งหรือน้ำท่วม ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องยุบเรื่องหน่วยงานกอรมนเลยครับไม่ได้อยู่ความคิดของรัฐบาลนี้ไม่ได้มีความตั้งใจแล้วไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลนี้เลยแม้กระทั่งน้อย นะครับชัดเจนนะครับ
แต่พรรคก้าวไกลเขาเดินคิวเรื่องนี้ค่ะท่านนายกค่ะเขาจะยื่นในสภาเขาล่ารายชื่อผู้สนับสนุนให้มีการออกกฎหมายยุบกรมน
ครับ ท่านฟังเรื่องที่ผมแถลงไปวันนี้เนี่ย หน่วยงานรัฐที่ทำงานได้รวดเร็วเนี่ย พูดกันอย่างผู้ใหญ่ ทานข้าวกับท่านอาหารกลางวันกับท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพไปขอไปเรื่องเดียวขอไปแป๊บเดียวเดือนครึ่งก็ออกมาแล้ว นะครับเราพูดด้วยผลงานดีกว่าผมว่าอย่าไปพูดกันเรื่องวาทกรรมเรื่องอื่นเรื่องก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นๆไปแล้วกันให้เขาไปเข็นเข้าสู่สภาไปเองแล้วกันนะครับทางฝ่ายกองทัพทางฝ่ายหน่วยงานรัฐทางฝ่ายภาคการเมืองที่เกี่ยวข้องเราทำงานอย่างเดียวครับเราให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินแล้วกัน
นายกไม่ได้มองว่ากรมนจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลในแต่ละสมัยสมัยใช่ไหมหรือว่ากองทัพในเรื่องของอำนาจกองทัพไม่ได้มองแบบนั้นมองว่าในการช่วย
นะครับ ไม่ผมการเจรจาสนทนาระหว่างที่ผมมี ความสัมพันธ์มากับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศทหารเรือทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาไม่มีพูดเรื่องการเมือง แม้กระทั่งนิดเดียวไม่มีการไปขอร้องให้โยกย้ายใครแม้กระทั่งนิดเดียว ที่คุยบ่อยที่สุดก็คุยกับผู้บัญชาการสูงสุดกับผู้บัญชาการทหารบกเรื่องช่วยเหลือคนงาน นะครับที่ติดอยู่ที่ฮามาสนะครับตรงนี้ก็พูดคุยกันตลอดเวลาเกือบ